สวัสดีครับ Mickey Teerawath เองครับนับตั้งแต่โควิด -19 แพร่ระบาดขึ้นเรื่อยๆนั้น ผมเข้าใจนะครับว่าพวกเราจะต้องอยู่บ้านกันแม้แต่ตัวผมเองด้วย ซึ่งตอนนี้เหงามากและไม่มีอะไรทำเลยนอกจากซักผ้าอย่างเดียว ผมก็เลยค้นดูคอมเก่าๆที่ผมมีมาประกอบดู จนตอนนี้ผมมีคู่หูเก่าที่ผมเคยรัก นั่นคือพระพุทธไวนั่นเองครับผม เฮียฟลอปเป็นคอมตั้งโต๊ะเครื่องแรกในสมัยเด็กตอนนั้น ผมอยู่ต่างจังหวัดด้วยไงครับ จนในปี 2014 ผมเลยขอเขามาอยู่ที่นี่ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ใช่ครับใช่ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา จนตอนนี้ผมมีการ์ดจอ AGP ที่ผมซื้อมานานแล้ว จนทำให้เฮียใช้ได้อีกครั้ง อยากรู้ใช่ไหมฮะ ว่าที่ผมกำลังจะพูดถึง เป็นเรื่องอะไร มาดูกันครับ
นี่คือ Windows ระบบปฏิบัติการยอดฮิตตลอดกาลของ Microsoft ที่ช่างคอมทุกคนต้องมี <laughs> แซวเล่นครับ จริงๆอ่ะเป็นระบบปฏิบัติการยอดฮิตตลอดกาลของ Microsoft ที่ยืนหนึ่งในเรื่องส่วนแบ่งการตลาด ที่กำลังจะถึง 90% ของทั้งโลก ที่ห่าง macOS ไป 80 กว่า นี่โกรธใครมาหรือเปล่าวะ จากเดิมที่เป็น Operating Environment จนกลายเป็น Standalone OS ที่ผู้ใช้งานต่างคุ้นเคยกับมันนับตั้งแต่ Windows 95 เรื่อยมาจนถึง Windows 10 เพราะก่อนหน้ามันไม่เป็นแบบนั้นนี่ ใช่ไหมว่ากันด้วยตัวเลขผู้ใช้งานที่มีจำนวนมากนั้น ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับเวอร์ชันต่างๆ ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ถ้าไม่ถูกใจผู้ใช้ก็บอกได้สั้นๆว่าปัญหาเยอะ อย่างเช่น Windows ME หรือ Windows Me เนี่ย หรือจะเป็น Windows Vista ส่วนรุ่นที่กระชากใจคนใช้จริงๆก็มี Windows 95 98 Windows 7 Windows 10 หรือที่กำลังจะพูดถึงนับจากนี้อย่าง Windows XP นี่แหละครับ
อันนี้มันยากเจ๊ คืองี้ครับ ตอนนี้ผมมีไอเดียล่าสุดที่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้อย่างแชทบอท เนี่ย พี่ไปบัวถึงกับค้างเลยอะ ครับผม
Windows XP เป็น OS ระดับตำนานที่เปิดตัวในปี 2544 ก็คือปีที่ผมเกิดแหละ ออกรุ่น RTM ในวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2544 พออีก2เดือนต่อมาก็ขายเป็นกล่องในวันที่ 25 ตุลาคม พศ 2544 เช่นเดียวกัน ตอนนั้นผมก็ 5 เดือนได้เนอะ ที่มาของชื่อ XP ก็มาจากคำว่า experience ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าประสบการณ์ ก็แน่อยู่แล้วล่ะครับที่ Windows XP มีความ Amazing อยู่ เหมือน Lexus แหละ ส่วนจุดเริ่มต้นนะครับก็มาจาก Windows Neptune ในยุค 90 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก kernel ของ Windows XP ปกติของ Windows 2000 ที่เน้นผู้ใช้ตามบ้านเป็นหลักแม่ใครจะรู้ว่า Windows 2000 เคยมีรุ่น Home กับเขาด้วย <laughs> จริงๆ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เน้นสำหรับธุรกิจอย่าง Odyssey ด้วย แต่ต่อมาทั้งคู่ก็ถูกเก็บเข้าลิ้นชักด้วย เลยได้มาเป็นรหัส Whistler อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เป้าหมายหลักๆของ Windows Whistler นะครับก็คือการรวม Windows NT สำหรับผู้ใช้ทางบ้านกับที่ทำงานเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งคล้ายกับเป้าหมายเดิมของ Neptune และ Odyssey นั่นแหละ แต่ว่าชื่อเดียวปรับเล็กๆ น้อยๆ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น UI แบบใหม่ที่ใช้ Visual Style ครอบทับ Classic Theme เดิมๆ ซึ่งมีใน Windows XP จริงๆ Start Menu โฉมใหม่ และระบบ Activation แบบใหม่อย่าง Microsoft Product Activation ที่เปลี่ยนไปด้วย จนในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพศ 2544 Whistler ก็มีชื่อทางการแล้ว นั่นคือ Windows XP ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ ในเดือนมิถุนายน พศ 2544 ก็คือเดือนหนึ่งหลังจากที่ผมเกิดนั่นแหละ Microsoft ระบุว่าทางบริษัทจะวางแผนที่จะร่วมมือกับ Intel แล้วก็แบรนด์อื่นๆ สูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อโปรโมท Windows XP ภายใต้แนวคิด Yes you can ซึ่งเน้นเรื่องความสามารถหลักๆ ของตัวระบบปฏิบัติการเอง เดิมที Microsoft วางแผนที่จะใช้สโลแกนว่า Prepare to Fly อย่างที่คุณเห็นกันในโฆษณาแหละครับ แต่ว่าด้วยเหตุวินาศกรรมวันที่ 11 กันยายนในตอนนั้นไงครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ Windows XP มีรุ่นหลักอยู่ 2 รุ่นคือ Home Edition และ Professional Edition ในรุ่น Home นี้มีไว้สำหรับผู้ใช้ตามบ้านทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่ต้องการฟีเจอร์อะไรแฟนซีเหมือนรุ่น Professional ซึ่งจะมีไว้สำหรับองค์กรธุรกิจที่ต้องการคุณสมบัติต่างๆ อย่าง Domain IIS หรือ MUI ซึ่งเป็นส่วนเสริมที่เปลี่ยนภาษาหลักของระบบให้เป็นภาษาอื่นที่เราใช้งาน อย่างเช่นภาษาไทยพวกนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เฮียฟอปหรือฟอปบอยนะครับ ที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปเนี้ยครับ คือเฮียฟอปมีปัญหาตรงที่ว่าเครื่องมันช้าแล้วมันจะพูดว่าอะไรเดียเพราะว่าตอนก่อนอ่ะ ผมดันไปลงไอ้ patch ของ POS Ready 2009 ที่ผมกำลังจะเล่าอีกสักพักหลังจากนี้ครับ แต่ว่ามันช้าทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็เลย clean install Windows ใหม่ อ่ะช่างเถอะครับ back to the video ส่วนเจ้า f o p p Boy ของผมอะครับ ใช้ Windows XP Service Pack 3 ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่รองรับ ส่วนความเป็นมาของแต่ละ Service Pack นั้นผมจะพูดถึงหลังจากนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูรุ่น RTM กันก่อนครับผม ในที่นี้ผมจะใช้ VirtualBox 3.1.6 เป็น VM หลักในการทดสอบของผม เพราะว่ารุ่นล่าสุดที่ผมเคยลองกับเขาเนี่ย ช้ามากๆแถมที่ Squid ก็ไม่เอื้ออำนวยต่อ Hard Disk อีก แม่เจ้าเว้ย เอาละเราเสียเวลามามากพอละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือ Windows XP ครับ
Wow.
ทุกครั้งที่ผมเห็น wallpaper แบบนี้ธีมแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ Propo ยังเป็น Windows XP Service Pack 2 อยู่ แต่ว่าภาพรวมทั้งหมดก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมาก แค่เพิ่มอะไรนิดหน่อย อย่าง Start Menu หรือว่าพวก Control Panel เนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากถ้าเทียบกับ Windows 2000 นะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือรุ่น RTM รู้สึก clean กว่า SP อื่นๆ โดยเฉพาะ SP 3 ซึ่งจะพูดว่าอะไรเดียว ก็ไม่แตกต่างกันนะ พูดถึง Service Pack นะครับ Service Pack คือชุดอัปเดตที่รวม patch ที่ออกมาทั้งหมดในชุดอัปเดตเดียว ซึ่ง Windows XP เองก็มีอยู่แล้ว 3 ชุดใหญ่ๆ นั่นคือ SP1 SP2 และ SP3 โดยรุ่น SP1 นั้นนะครับ ออกมาในวันที่ 9 กันยายน ปี 2002 Service Pack เนี่ยนะครับ เป็นการนำ patch ที่มากกว่า 300 ตัว ซึ่งรวมถึง patch ความปลอดภัยต่างๆ ที่ออกมาตั้งแต่รุ่น RTM ด้วย โดย SP1 นี้ยังรองรับ USB 2.0 Java Virtual Machine .NET Framework และการมาของรุ่น Tablet PC และ Media Center แต่ที่เห็นได้ชัดคือการเพิ่มตัวเลือก Set Program Access and Default ที่เราสามารถตั้งค่าโปรแกรมเริ่มต้นได้เอง เช่น ถ้าอยากให้ Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์หลักก็ไปตั้งค่ากันได้นะครับ อีก 6 เดือนต่อมาออกรุ่นย่อย Service Pack 1A ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2003 คือ Service Pack เนี่ยเหมือน SP1 ทุกอย่าง แต่ว่าตัด JVM ออกไป อันต่อมาเลยคือ Windows XP Service Pack 2 ที่ออกมาเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2004 ได้เพิ่มฟีเจอร์การเข้ารหัส Wi-Fi แบบ WPA Bluetooth การปรับปรุงความปลอดภัย และเพิ่ม Security Center โปรแกรมที่บอกสถานะของ Firewall Auto Update และตรวจสอบความปลอดภัยต่างๆ โดยที่มันดูว่าเราลง Antivirus อะไรต่างๆ หรือยัง ซึ่งผมสำคัญตรงนี้ครับ แล้วก็หน้าจอบูตเปลี่ยนเป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับเพื่อใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้อะครับ Windows XP เคยมี Boot Screen ที่บ่งบอกว่าเราใช้รุ่นอะไรกัน อย่างเช่น Home Edition ก็มีพวก progress bar แบบสีเขียว รุ่น Pro ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ผมชื่อรุ่นตัวโตๆที่บอกว่าเราอยู่รุ่นไหน ซึ่ง SP2 เนี่ยทำให้คนใช้รุ่น Home เปลี่ยนความคิดนั้นทันทีเลย จนตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไม Windows 10 Home กับ Windows 10 Pro มีหน้าตาที่เหมือนกันทั้งที่แพ็กเกจจิ้งกล่องก็คนละสีอยู่แล้ว และสุดท้าย Service Pack 3 ตัวนี้นะครับเข้าสู่สถานะ ITM ในวันที่ 21 เมษายน ปี 2008 ต่อมาก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดกันในวันที่ 6 พฤษภาคม ใน Service Pack 3 นี้นะครับมี Auto Update โดยที่มันจะดาวน์โหลดอัปเดตให้อัตโนมัติเลย ตัว Optional Update ต่างๆ ที่รวมอัปเดตที่เราสามารถลงเองได้ในภายหลังเนี่ยครับ ซึ่งก็รวมถึงบางฟีเจอร์ที่มาจาก Windows Vista ด้วย มี patch ที่มากถึง 1,174 รายการใน SP3 เยอะที่สุดในบรรดา Service Pack ต่างๆของ Windows XP รวมถึงการปรับปรุงเรื่องความปลอดภัยต่างๆ เพิ่ม Windows Imaging Component แบบนี้เป็นต้นนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Service Pack ที่มีให้บน Windows XP ถึงแม้ผมจะไม่ได้รวม Service Pack 2B และ Service Pack 2C ก็เหอะ ว่าแต่เหลืออะไรอีกอะ นอกจากรุ่น Home Edition และ Professional Edition แล้ว Windows XP ยังมีรุ่นอื่น ๆ ที่เด็ก 2000 เท่านั้นที่จะเข้าใจ แต่เพื่อนผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมกัน ฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าทางฝั่ง OEM เนี่ยครับ นอกจากจะมี 2 รุ่นหลักๆที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีอีก 2 รุ่นพิเศษในปี 2002 ก็คือปีที่ Service Pack 1 ออกมานั่นแหละ คือ 2 รุ่นเนี้ยเหมาะกับคอมพิวเตอร์ชนิดอื่นๆ ที่ไม่ใช่คอมตั้งโต๊ะปกติ นั่นก็คือ Media Center Edition และ Tablet PC Edition ครับ โดยรุ่น Media Center Edition เนี่ยครับจะเน้นไปทางฝั่ง Home Theater PC ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีความสามารถในด้านบันเทิงเต็มรูปแบบ คือพูดง่ายๆคือต้องการที่จะดูหนังฟังเพลงโดยเฉพาะเลย หาผังรายการทีวีต่างๆ ก็คือมันจะมีไอ้ TV Tuner มาให้ด้วยไง และนี่ก็กลายเป็นเหตุผลที่ True ID TV มีวันนี้ได้ ก็เพราะ Windows XP MC นี่แหละครับ ส่วน Tablet PC Edition เนี่ยนะครับก็คือรุ่นที่เหมาะกับ Tablet PC โดยเฉพาะ คือไม่มีแป้นพิมพ์ แต่ใช้ปากกาเขียนเอา แค่นั้นครับ และยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากอย่าง Windows XP 64 bit Edition ที่ใช้โครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบ 64 บิตเป็นครั้งแรก Windows XP Edition N ที่ใช้ในสหภาพยุโรป โดยไม่แถม Internet Explorer กับ Windows Media Player มาให้ด้วย Windows XP Starter Edition อันนี้มีไว้สำหรับคนเพิ่งเริ่มใช้คอมเป็นครั้งแรก โดยมีสเปคพื้นฐานขั้นต่ำและ Windows XP Embedded ที่ใช้กับเครื่อง ATM หรือว่า POS Point of Service เนี่ยครับ แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้ ต่างก็มีวันสิ้นสุดลง ไม่ต่างกับเราๆที่เป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าเราไม่นับรวมระยะสนับสนุนของ Service Pack ต่างๆ ที่หมดอายุเหล่านี้นั้นนะครับ Microsoft ได้เลิกผลิตและจัดจำหน่าย Windows XP แบบ Retail คือซอฟต์แวร์ที่ซื้อแยกต่างหากในวันที่ 30 มิถุนายน ปี พศ 2551 ส่วนแบบที่ลงมาให้อยู่แล้วนั้นเลิกจำหน่ายในวันที่ 31 มกราคม พศ 2552 อีก 4 เดือนก่อนหมดระยะ Mainstream เข้าสู่ระยะ Extended โดยทาง Microsoft จะยังคงทำการผลิตซอฟต์แวร์สนับสนุนต่างๆ ก็คือ patch พวก patch อะไรแบบนี้ครับ พวกการอัปเดตอัตโนมัติ auto update และการช่วยเหลือแบบออนไลน์ พวก support อะไรอย่างเงี้ยครับ จนถึงวันที่ 8 เมษายน พศ 2557 แต่นั้นก็ไม่ใช่วันที่แท้จริงเลย เพราะตอนนั้นยังมี Windows Embedded POS Ready 2009 ที่ยังคงสนับสนุนต่อไปอีกจนถึงเดือนเมษายน 2019 What? POS Ready 2009 คืออีกรุ่นหนึ่งของ Windows XP ที่ผมคิดว่าแปลกทั้ง Embedded Theme ที่คล้าย Zune แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ใช้รูปแบบการติดตั้งแบบใหม่ ไม่เป็นแบบ Windows NT 4 หรือ Windows 2000 อะไรแบบนั้นนะครับ พวก Text Based อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านั่นก็มีบนรุ่น FLPC ที่ผมลืมบอกไว้ด้วย และรุ่นนี้นะครับทำให้มีมูนีถอนรหัส Registry ให้มา support บน Windows XP รุ่นปกติต่อให้อีก 5 ปี แม่เจ้า ตัวนี้นะครับมีหลักการง่ายๆนะครับ คือ registry hack ก็คือสร้างตัวไฟล์ registry มา 1 อัน แล้วรันไฟล์นั้นแหละ ก็จะได้ patch POS ready 2009 ยาวไปจนถึงเดือนเมษายน 2019 แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ Microsoft ก็ได้ออกมาเตือนว่า อย่าเลย ลง Windows 8 ดีกว่าเยอะ ทั้งที่ Windows 8 หรือ 8.1 เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลือกที่แท้จริงสำหรับพวกเขาอยู่ดีนะ แต่สุดท้ายจนถึงวันนั้น Windows XP ก็ได้ปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ The end อ่ะ สรุปว่า Windows XP คือ OS ที่เหมาะกับคนที่ไม่อยากเปลืองพื้นที่ และพร้อมรับความเสี่ยงจริง ๆ ซึ่งอย่างที่ผม showcase ไปในคลิปของเฮียฟอบเนี่ย คือลง Antivirus เพิ่มเอง หาโปรแกรมต่างๆ ที่ยังพอใช้ได้บน Windows XP อย่างที่ผมเขียนบทบน Office 2010 เนี่ย แต่ถ้ายังค้างอยู่ที่เดิมอ่ะต้องการซอฟต์แวร์ใหม่ๆ อันเนี้ยแนะนำว่าควรเปลี่ยนได้เลย โดยเฉพาะพวก patch ต่างๆ นี้มีอีกเพียบ แต่ OS ที่คุณจะเลือกต่อไปนั้นนะครับ ตรงเนี้ย up to you ได้เลย ส่วนผมในฐานะผู้ที่หลงใหลใน OS ต่างๆ ทั่วๆสารทิศผมยังคงมั่นใจกับ Windows XP อยู่ ต่อให้โควิด -19 ยืดเยื้อแค่ไหนก็ไม่ไหว ผมขอยื่นคำขาดตรงนี้เลยครับ
ใจเย็นๆครับเจ๊ใจเย็นๆผมยังทำงานให้เจ๊อยู่เลยนะไม่ไปไหน ก็ มีเขียนแชทบอทกับอีมูแค่นั้นนะครับ ขอโทษเจ๊ เฮียฟอกก็จองแล้ว
知らない知らない僕は何知らない叱られたのこの優しさもなめらないの。生まれたないの変なこと寒いんだ。知らない知らない僕は何知らない夢の一つも見えないくせに誰も知らないおとぎ話を。